สวัสดีครับทุกท่านผมชัยนะครับ ปัจจุบันก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับ ที่ได้ตัดสินใจเข้ามาทำซิมปันสุขนะครับ เพราะว่าผมมองเห็นว่านะครับซิมปันสุขก็เป็นการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำงานประจำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาหารายได้อีกหนึ่งช่องทางกับซิมปันสุขนะครับ เพราะว่า ซิมปันสุขของเรานะครับ ก็มีสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ และก็ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับ และก็สามารถที่จะ แข่งขันในตลาดได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เข้ามาทำซิมปันสุขนะครับ อย่างจริงจังนะครับ และมันก็มีรายได้ เป็นที่น่าพอใจให้กับผมนะครับ เพื่อจะ เก็บรายได้ส่วนหนึ่งไว้ เป็น ทุนศึกษาให้ลูกด้วยนะครับ ผม จากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาใช้ซิมปันสุขนะครับ กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าสัญญาณของเรามันดีจริงครับ และมันก็แรงมากครับ แล้วสัญญาณ 5G ของเราก็กำลังมานะครับ ขอฝากซิมปันสุขไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ